พยาบาลนะครับเต่างอย อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับ
สักครู่นะครับเดี๋ยวรอเราว่านักเรียนจ่าสองสี่มากกว่านี้นะ
ให้ไวให้ไวบอกให้ไว
สองสี่นะครับสองสี่มาก่อนสองสี่
ให้ไวเร็ว
ครับ
กล้วย ตัดกล้วยรอไว้ก่อนตัดกล้วยรอไว้ก่อน เออมาเอาบุญก่อนท่านนะมาเอาบุญก่อนท่านนะครับ
ครับสำหรับบุญในวันนี้เราก็ขอ อุทิศถวาย ให้กับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าของเรานะครับนะที่พวกเราก็คงจะ กำลังแสดงความอาลัยไว้กันอยู่นะครับ ครับ เอาครับการกุศลในครั้งนี้
เร็ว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 
เพื่อช่วยเหลือผู้
เดี๋ยวเรียกแถวแล้ว
นะครับ ติดเชื้อ เอช ไอ วี ครับจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับ อนุโมทนาสา ธุ
ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ค้าง
สาธุครับ